ก็เรื่องตาปือเจ้าเก่าลาเดิมเป้รับน้ำและพี่เย
บัณฑิตบิดฟักออฟ
เตือนเสมอว่าไม่ควรที่จะเล่นแต่ถ้าหากว่าจะเล่นสเวนเซ่น
เติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วเข้า giveaway ก็อย่าลืมใส่โค้ด PDN
PDN เนี่ยผมบอกก่อนผมกล่าวก่อนนะครับว่าถ้าคุณใส่ PDN แล้วคุณมาที่ Giveaway เมื่อไหร่คุณใส่โค้ดคุณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใส่โค้ดผม
อ่าใส่โค้ด give ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะเสร็จปุ๊บถ้าหากว่าใครยังไม่เคยใส่เลยคือได้หนึ่งดอลลาร์ฟรีๆขยี้ใจอีก
ถูกต้องหนึ่งดอลลาร์
อ่าแล้วคือมีโอกาสได้พวกดักก็ลงดักก็รอต่างๆนานาที่ผม
คุณเติมหนึ่งร้อยดอลลาร์นี่คุณได้หนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์
ถั่วต้มครับผมอันนี้ที่ผมแจกมาแล้ว
อ่ะแล้วทำไงครับ อันนี้ตอนที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่เป็นเป็นวันที่แมนยูกับอาร์เซนอลจะเตะกัน
โอ้โหก็ขอให้พวกมึงไม่ว่าใครก็ตามนะครับผมนะก็ขอให้แมนยูชนะเฮ้ย
เฮ้ย
ขอให้อาร์เซนอลชนะ
แล้วแต่ฮะ
นะครับผมนะเสือแต่ก็มาที่เคเบิลเจ้าเก่าร้านแนวของเรา พันห้าร้อย ดอลลาร์
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกดอลลาร์
อ่ะผมผมอยากบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะเริ่มในขณะที่ผมกำลังสร้างกล่องเนี่ยพี่ขออนุญาตสาธยายให้หน่อยได้ไหมเพราะว่ามี เอฟ ซี พี่ก็ดูอยู่ทางบ้านเขาบอกว่าชอบให้พี่เล่าเรื่องมากเลย รู้จักครูตีมีเรื่องเล่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรื่องหมดครับ
อุ้ยทำไมเรื่องหมดเพราะอะไรช่วงเนี้ยหมดเหรอ
เรื่องหมดเพราะเพราะไม่ได้ออกไปสร้างเรื่อง
ไม่ออกไปสร้างเรื่อง
ไม่ค่อยได้ออกไปสร้างเรื่องเรื่องราวเลยหมด
คืออยู่แต่บ้านกูไม่ค่อยมีเรื่องมีราวอะไรเลย
ไม่ค่อยได้เอา มีก็
มีประวัติอะไรไหมที่จะเล่าไหมประวัติ
ประวัติเออเอาเป็น เจ็ดปีดีกว่า
เจ็ดปีนี่คือ
ที่อัฟกานิสถาน
โหมุกมุกเดิมไหมเนี่ยพี่ <laughs> มุกเดิมไหมเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนคำตอบแล้ว
อ๋อเปลี่ยนคำตอบแล้วก็คือไปลบที่ทัพสถาน
นะ หลงทาง
โอ้โหไปหลงทำที่ยังเป็นโซโล่ไอ้
อันนั้นอันนั้นหลงป่าอันนี้เปลี่ยนเป็นหลงทางแล้ว
อ่ะ อ๋อ เออถือว่าอย่างดีถือว่าอย่างดีอ่ะอ่ะมามา
ขอจริงจังกับตุงเคสก่อน
เอา
ผมขอสร้างมั่ง
เอามาให้พี่สร้างให้พี่สร้าง
คุณเลือก
อ่าโอเคโอ้โห
เฮ้ยครั้งที่แล้วผมบอกว่าผมจะเลือกหรือคุณจะเลือก
พี่ต้องเลือกเพราะว่ากูเริ่มเละแล้วไง
อ๋อคุณเริ่มเละ
กูเลือกฝั่งไหนก็เละไงบอกตรง
งั้นคุณสร้างก่อนเลย
อ่า
คุณสร้างมาคุณสร้าง
ผมสร้างมาโอเค
เดี๋ยวผมเลือกเอง
ก็คือเคสใหม่ถามผมชอบไหมผมชอบเคสที่เป็นอีเวนต์เพราะเคสอีเวนต์เนี่ยเวลากดแล้วมันจะได้เป็นเรื่องของไอ้พอยเฮียนี่เยอะ
อืม ใช่ อ๋อ
อ่าผมผมถึงชอบไอ้พวกเคสพวกนี้
เยี่ยม
แล้วเวลาเรายัดแล้วก็ยัดอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยผมชอบไงอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะแต่ถ้าหากว่าคุณจะยัดเคสไหนมันก็แล้วแต่คุณคุณอยากจะเล่นเคสไหนมันก็เรื่องของพวกมึงอ่ะไม่ใช่ <laughs> เรื่องของพวกคุณเอออยู่ที่ความชอบล้วนอ่ะสมมติอยากจะเล่นเคสนี้ก็มาเล่นได้เพราะเคสนี้เราเคยได้
คุณคุณคุณครับคุณ ตัวอะไรตัวอะไร
เอฟ โฟร์ ฮาว
เอฟฟอร์ฮาวดาวละหอย
กับน้าน้อยด้วยตอนนั้นอ่ะ
น้าน้อยขึ้นมาน้าน้อยขึ้นมาเขาเป็นคนติดยาเขาดมกาเป็นบ้าเข้ามากับท่ายากเออ
น้าน้อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อ่ะโอเคหนึ่งห้าหกเอ้ยหนึ่งห้าหกห้า
โอ้โหคุณนี่สร้างเคสได้แบบ balance กับเงินที่เราลงทุนมาก
อ่า ต้องเป๊ะ
เป็นทีมที่สามสามนะฮะ
ครับผม
แล้วผมคิดเลยว่าวันเนี้ย
อ่ะ
ดวงผมไม่ดีละ
คิดว่าถูก ดวงพี่อะนะ
เพราะถ้าดวงดีกูต้องไปนั่งดูดูบอลละ
โอ้โหทำไมวะล่ะ เออ
เพราะมีแต่คนชวนไปดูบอล
อ๋อมีคนชวนไปดูบอล
แต่แต่ว่าเราไม่ไป
เพราะทางนี้ช็อตด้วย
ช็อตด้วยอยากทำงานด้วยเราต้องหาเงินจากทางนี้ก่อน
อืม อืมโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นดวงซวย
หุยจริง
วันนี้ดวงซวยแน่ๆ
เพราะพี่ซวยไม่ได้ไปดูบอล เริ่มอ่ะ
underdog นะฮะ ดวงซวย
ต้องเชียร์ให้มันมากกว่าเรา
เชียร์มันมากกว่าไซโกนากิส
โอเค โอเค
ซิมโมโอ
มา โอ้โหแล้วกูเปิดดังสุดแล้วไม่ต้องห่วง ยี่สิบ
เอ็ม อาร์ อี ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อมือนี่ข้อมือเลย หมุนต้องหมุนด้วยต้องหมุนหัวนะ
อย่างนี้ป่ะข้อมือ ข้อมือ
อ่าแต่เรื่องข้อมือเนี่ยพี่ชายผมนะว้ายไอ้เหี้ย
yeah โอ้ ย
สปอร์ตกอล์ฟมาไงไว้สัตว์
ของมันเหรอ
ของเราดิเฮีย แปดร้อยแม่เย็ด
เฮ้ยใจเย็นเผื่อเราสู้มันได้
ข้อมือ
ข้อมือเลย
ข้อมือ
เฮียสปอร์ตโกแพงจังวะ
โอ้เปิดมาแต่ละอย่าง
เฮียสปอร์ตโกโคตรแพงเลย
ถุงมือกีฬาสีชมพูอ่ะ
เออ
ใครใช้รู้ปะ
ควรพอทีแล้วไอ้สัตว์บอกมันอ่ะควรพอที
ควรควรควร
เฮ้ยเราก็มีเราก็มีแปะ
ไอ้เหี้ย
ถ้าเราได้คารัมบิดอะไรดีๆอ่ะเราแซงได้อยู่
เคน เคนนี่เอสใช้ด้วยถุงมือเนี่ย เหี้ยเอ้ย โอ้มีดเรามาอีก
โอ้โห เชียเอ้ย
ดวงเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ช่วงเนี้ย แดกเนื้อกูจังเลยแม่เจ๊ ขออภัยในคำหยาบท่านผู้ชม
อย่าขอไปเลย
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วใช่ไหมเออมันเริ่มมาสอง กูจะเอาแต้มแม่งลดตังกูแทนไอ้เหี้ย
มาบางที เฮียเอ้ย เอ็มโฟฮาวกูว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยดิ
มันเป็นโฟฮาวพี่ วิ่งมันสเกเลตันโอเคอยู่
เฮ้ยใกล้
ตามมาตามมาตาม
เริ่มเริ่มแล้วเริ่ม
มันเป็นโฟฮาวพี่
โอ้โหมีสองเล่ม
นาวาจา
ไม่เท่าไหร่โหแม่งพันหนึ่ง
รอโซ่รอโซ่
โซ่
โซ่เราจะมาพี่
โซ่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 โอ้โหแม่งสามพันเก้าใกล้อยู่ใกล้อยู่ มีด
เอ
โอ้โหอย่าเลยเออโซ่
โซ่ละกล่องโซ่สี่กล่อง โซ่สี่กล่องมาวัดใจ
โซ่
เชนกล่องเชนพี่
เม
มาทันแมนรอโหเฮียดูสี่พันไอ้แม่ย้อย
เม
สวยสวยสวยมันฟรีแฮนด์มันฟรีแฮนด์มันฟรีแฮนด์
ไอเชี่ยจะได้ปะวะเนี่ย
โอ้โหถ้าเป็นถุงมือค่อยชั่วเลยอ่ะ
เฮ้ย
คือมันต้องถุงสปอร์ตมันต้องสปอร์ตกบมันต้องสปอร์ตกบหยีโอ้โหเรา
ตัวแรงอะตัวแรงอะ โอ้ ย
เป็นไงล่ะ
ฟิกไง
เรียบร้อยเลย
เปิดเพลงฟิกไง
แมนยูเลย
พันห้าหกห้าเลย
เออสามพันหนึ่งอะถ้าได้อะ
เยอะนะเท่าตัวหนึ่งอะ
โหคุณ เข้าดิแสบแขนเลยอะเฮียจริงๆเนี่ย
คือเพลงมันไม่ไม่ไม่เหมาะด้วยมันบอกให้มันบอกพวกเราว่าอะไร
แล้วแลมโบกินี่ด้วยไง
ควรพอท
บอกให้เฮ้ยีบอกให้ควรพอที่เย่
ควรควรพอที
งวดหน้ายังมีพี่
มันน่ายังพอมี
สู้มึงกลัวกลัวคนสู้เลย
ผมบอกคุณก่อนว่า พักผ่อนกันดีกว่า
เหรอ
หรือจะสู้เลย
ใจอยากสู้
สู้เลยอะ
กูมันหิวเลยไง แล้วรอบนี้มึงเลือกอีกรอบแล้วกูว่าควรที่จะ underdog รอบหน้า
ผมขอสร้างเคสด้วยเลยดีกว่าสร้างเคสแล้วเลือกเลยดีกว่าแต่ตอนตอนนี้ขอฝากช่องก่อนกดติดตามก่อนกด subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแปะว่าข้อมือ
ข้อมือ
หรือไม่ก็ข้อมือพ่อง
ข้อมือนี่พูดก่อนว่าพี่ชายผมถนัดนะ
เออถนัด
ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้
แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้ว
เป็นยังไง
เปลี่ยนเป็นนิ้วมือแล้ว
หุ้ยนิ้วมือว่าผมบอกพี่นี่ไงนิ้ว
เออคนอื่นอาจจะ
ความจริงอาจจะก็ไม่ใช่แค่นิ้วมันต้องมาทั้งข้อบางที
ข้อมือ แต่เรานิ้วมือ โอ้โห เจอกันคลิปหน้าเราจะสู้จนหลังชนฝา แม่งเอ้ย
อย่าลืมไปข้อมือกันด้วยครับ
ไอ้เหี้ยแม่งสปอร์ตโกฟแต่ตัวแรกเลย
ไลฟ์ไลฟ์ เราอ่ะกูตกใจแม่งเลยไวท์ด้วยพี่ ไวท์อ่ะชื่อมันชื่อ ไวท์ วี ไอซี
แม่ง
อี อ่ะ
ไวท์ช็อกโกแลตไอ้สัส
ที่ไวท์ช็อกโกแลตนี่อร่อยเลย